ว่ากันเรื่องของยูโรปาลีกไหม
เมื่อคืนนี้นะครับแมนยูกับสเปอร์เสมอทั้งคู่ครับโดยชมครับแมนยูบุกเยือนลียงของฝรั่งเศสนะครับลียงได้ขึ้นนำก่อนนาที 25 ติโก้อัลมาด้าครับเปิดฟรีคิกเข้าประตูไปเลยอองเดโอนาน่าประตูแมนยูนั้นเสียสมาธิจากตัวที่ชาร์จเข้ามานะครับบอลเข้าประตูโดยไม่โดนใครนะครับ แมนยูมาตีเสมอในช่วงทดเวลาครึ่งแรกครับนาที 45+5 นะครับเลนี่โยโรมงครับนะครับครึ่งแรก1-1 ครึ่งหลังแมนยูแซงนำ 2-1 จากลูกโมงของโจชัวเซิร์กซี่นาที 88 นะครับมายิงได้ช่วงท้ายเกมเนี่ย ผีทำท่าจะชนะแต่ไม่ชนะ เพราะว่ามาโดนตีเสมอนาที 90+5 นะครับฮายันแชกียิงเข้าไปนะครับ ลูกนี้อองเดโอนาน่ารับลูกยิงของจอชมิคาลตัสเซ่ไม่อยู่นะครับโดนซ้ำจ่อๆเรียบร้อยเลยนะจบเกมเสมอ 2-2 นัด 2 กลับไปเล่นที่บ้านแมนยูนะครับวันพฤหัสหน้า 17 เมษายน ผู้ชนะคู่นี้รอบรองชนะเลิศจะเจอผู้ชนะคู่เรนเจอร์สกับแอตเลติกบิลเบานะครับ ส่วนทีมตราไก่สเปอร์สเล่นในบ้านเสมอกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตทีมอันดับ 3 บุนเดสลีกาเยอรมัน1-1 นะครับแค่ 6 นาทีโอโกเอคิติเก้นะครับลากเข้าไปยิงเสียบมุมให้แฟรงก์เฟิร์ตขึ้นนำก่อน เอคิติเก้คนนี้มีข่าวว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจนะครับยิงอย่างแม่นเลยนะแต่สเปอร์มาตีเสมอนาที 26 จากเปโดรปอโรนะครับสเปอร์มีโอกาสจะยิงเพิ่มอีกหลายครั้งแต่ประตูแฟรงก์เฟิร์ตคือคาลซานโตสเหนียวหนึบนะครับเซฟได้หมดเลยจบเกมเสมอ 1-1 นัด 2 ไปเล่นบ้านแฟรงก์เฟิร์ต 17 เมษายนเช่นเดียวกันนะครับผู้ชนะคู่นี้รอบรองชนะเลิศเจอทีมชนะคู่โบโดกลิมกับลาซิโอนะครับ ส่วนถ้วยเล็กคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบ 8 ทีมนัดแรกเชลซีไร้กาดนะครับบุกถล่มลีเกียวอร์ซอทีมโปแลนด์3-0 ยิงครึ่งหลังล้วนๆเลยดาวรุ่งไทริกจอชยิงขึ้นนำนาที 49 นะครับจากนั้นโนนี่มาดูเอเก้เหมาคนเดียว 2 ลูก 57 กับ 74 นะคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูยิงจุดโทษไม่เข้าไปลูกหนึ่งด้วยนะครับเชลซีบุกชนะสบายๆ 3-0 นัด 2 กลับมาเล่นในบ้านซะด้วยนะครับไม่น่ามีปัญหาอะไร
ดูไปได้ดีหมดนะทีมอังกฤษนะ
ใช่ เข้ารอบลึกนะครับ
อาร์เซนอลขึ้นเป็นเต็งหนึ่งแล้วนะ แชมเปี้ยนลีกอ่ะ
อะไร อะไร แต่ก็สนุกถ้ารอบหน้าเจอกับเปเอสเชนะครับสนุกแน่นอนนะครับ